ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยกาบเปลือย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 7 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 68 คน ด้านหน้าโรงเรียนมีป้ายชื่อตั้งเด่นเป็นสง่า และมีรั้วล้อมรอบทั้งโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย ถนนทางเดินภายในบริเวณโรงเรียนเป็นถนนคอนกรีต มีป้ายจราจรบอกทิศทาง และมีแผนผังโรงเรียนบอกชัดเจน ภายในโรงเรียนมีสวนหย่อม มีแปลงดอกไม้ประดับตกแต่งสวยงาม มีเสาธงตั้งเด่นเป็นสง่า และเป็นจุดรวมพลของนักเรียน สนามเด็กเล่นเป็นสัดส่วนมีความปลอดภัยและสะอาดร่มรื่น มีสนามกีฬาให้นักเรียนได้ฝึกซ้อมกีฬาและออกกำลังกายในตอนเย็น บริเวณโดยรอบมีต้นไม้ยืนต้น เป็นระเบียบ ร่มรื่น สวยงาม มีที่จอดรถเป็นสัดเป็นส่วนและเพียงพอต่อการใช้งาน อาคารเรียนมี2อาคาร มีความสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน มีโรงอาหารสำหรับนักเรียนทุกระดับชั้น อาหารปรุงสุกใหม่สะอาดถูกหลักอนามัย ห้องน้ำห้องส้วมถูกสุขลักษณะ เป็นระเบียบ มีกลิ่นหอมสมุนไพร เรียกได้ว่าสุขาสุขสันต์ ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบสวยงาม มีโต๊ะเก้าอี้สภาพดีสะอาดใช้งานได้สะดวกและปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ความรู้ ป้ายนิเทศ สื่อวัสดุต่างๆตกแต่งห้องเรียนเพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน มีสื่อการสอนในห้องเรียนเพื่อเพิ่มเติมความรู้ให้แก่นักเรียน สามารถใช้งานได้ทุกเมื่อ ห้องสมุดมีมุมอ่านหนังสือ สะอาดเรียบร้อย มีระบบการจัดหนังสือเป็นหมวดหมู่ นักเรียนสามารถเข้าใช้บริการได้ในเวลาว่าง มีห้องคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน นักเรียนสามารถเข้ามาใช้งานเพื่อสืบค้นข้อมูลหาความรู้ได้ มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูและนักเรียนช่วยกันปลูกผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ ผักสวนครัวทั้งหมดจะนำไปประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทาน มีสวนป่าภูมิรักษ์เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนมีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารเรียน สามารถใช้ได้ทันทีหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน มีการกำหนดจุดหรือสถานที่ในการรับส่งนักเรียนอย่างชัดเจน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน มีการแต่งตั้งครูเวรประจำวันเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียน โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี ปรองดอง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่แสดงการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย นักเรียนมีวินัย รู้บทบาทหน้าที่ ขยันศึกษา มาเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีจิตสาธารณะ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ และมีสุขภาพจิตใจที่ดี โรงเรียนบ้านห้วยกาบเปลือย ดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการจัดการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น คือการเรียนรู้โทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV ถือได้ว่าเป็นการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างมีคุณภาพ